ขึ้นชื่อมันเจ้าหญิง เขาคงต้องคู่กันกับเจ้าชายอสูรกาย จะหาพงบ่มีวัน หากเรื่องหัวใจ ฮักที่มีตั้งแต่ไทยคือกัน เจ้าชายที่เจ้าใฝ่ฝันจะทักเจ้าจะเมินใจ ปีศาจว่าเรามีหัวใจหากเป็นคือกัน แต่มีบางเรื่องเราอยากสิถามว่าเป็นอิหยัง เป็นหยังเจ้าหญิงต้องรอแค่เจ้าชายนะพี่อสูรกายแล้วก็เจ้าหญิงเขาแพ้กัน เป็นหยังคือเป็นชนชั้นเอาแท้เฮาบ่ได้ อสูรกายโหดร้ายตรงนี้ถ้าเบิ่งดีๆมันก็มีนะหัวใจ อกหักยามใด มันก็มีเนื้อน้ำตา ปีศาจร้ายก็มีหัวใจ อย่าเป็นคือกัน แต่มีบางเรื่องเขาอย่าสิท้า ว่าเป็นอีหยัง โห เป็นหยังเจ้าหญิงนรอแค่เจ้าชายนะปีอสูรกายนะเจ้าหญิง มาแพ้กัน ดังยังคือเป็นชนชั้นเอาแท้เฮาบ่ได้ อสูรกายโหดร้ายตอนนี้ถ้าเบิ่งดีๆมันก็มี นะหัวใจ อกหักยามใด มันก็มีเนื้อน้ำตาเป็นหยังเจ้าหญิงต้องรอแค่เจ้าชาย ที่อสูรกายหากเจ้าหญิง บ่แพ้กัน เป็นหยังคือแบ่งชนชั้นเอาแต่เฮาบ่ได้ อสูรกายโหดร้ายตรงนี้ก็เบิ่งดีๆมันก็มีนะหัวใจ อกหักยามใด มันก็มีนะน้ำตา อกหักยามใด มันก็มีนะน้ำตา